สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่เพลินนะครับเพิ่นฝันดีพี่น้องฝันว่ามีคนเอาของให้นะครับ โดยบ่ต้องขอได้บักหลายเพิ่นว่าฝันแบบนี้เป็นโชคเป็นชัยนะครับลองไปติดตามเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
แม่เพลินนั่นคือยินข่าวว่าฝันดีแท้
ฝันฝันดีอยู่แต่ว่าจักสิตีเลขตัวใดเท่านั้นล่ะ
อืมเอาฝัน
ฝันว่ายางไปทางน้ำหลายหลายน้ำใสๆ
ครับ
บ่ขุ่นนี่ยางไปยางไปน้ำก็หลายคักมาที่นี่ไปนี่จักไปพ่อเจ้าว่าเขาเจ้าขาเนี่ยงขาหยังนะ
อืม
เขาเจ้าเลยบ่ได้ขอเด้
ครับ
เพิ่นเลยปาดให้ตอนบางไงเพราะว่าก้อนนั้นสิกิโลหนึงได้รวยโยนแม่ข่อยไหม
เออรับเลย
ข่อยก็ฮับเอา
มาแน่กินนะคะ
บ่ได้เอาอีกเอาอีกก็สั่นปาดให้อีกโยนแม่ข่อยก็ฮับเอาอีก
อืม
ฮอดบ่หลุดมือไหม
สองก้อน
เออจักว่าสิซื้อตัวใดได้ข่อยก็ได้
อืม
แต่ว่าหันข่อยก็บ่มีโชคข่อยเหยยินคักๆข่อยยังบ่ได้เนาะ
ครับอันแม่เพิ่น
เจ้าแต่ผู้สิ
อายุเท่าไหร่แม่เพิ่นอายุเท่าไหร่
หกสิบค่ะ
หกสิบพอดีเป๊ะ
แม่น
อืม
หกสิบเต็มวันที่สิบสิงหาคมหั่น
หกสิบเต็มแล้ว
แม่น
ฝันว่าได้ผ้าน้ำ
อันนั้นได้ย่างผ้าน้ำ
ไปที่ไป
น้ำใสติ่งลิงอยู่
อืม
ย่างไปย่างไปแล้วไปพ่อเขาเจ้าปาดเนี่ยอยู่เขาเจ้าเลยเอาให้ฮอดบ่ได้ขอ
อืม
บาดก้อนมาไงให้แล้วโยนให้แม่บ่เนาะบ่ให้ด้วยมือแม่หันเหียลงหันเป็นไดคือมันเอาอีกเอาอีกว่าซั่นปาดให้อีก
อันเนี้ยสอง
น้อยก็หลุดลงไปก็ก็หับเอาอีกนี่แล้วหับเอาจังซี่แหม
เนี่ยสองตอนเนาะ
เออเนี่ยสองตอนไหมตอนหนึ่งหน่อยตอนหนึ่งใหญ่เห็นไหม
ครับแต่ธรรมดา
เอาเอาเอาพะนะว่า เอาไม่ยังที่นี่ให้คอยซื้อบ่บ่เอาไปกินเอาไปกินพะนะ
เดี๋ยวเพิ่นซื้อเลข
ก็เอามือเหียหับเอาสิไหม
เดี๋ยวเพิ่นซื้อเลขยังไงบ่
บ่ว่าท่านซื้อจักตัวอยู่ค่ะ
เพิ่นซื้อจักตัวเลยเนาะ
ที่ว่าเพิ่นอันใดมากข้อยก็บ่ได้นะเพิ่น
ตี เลขตีตีตัวใด
บ่ได้ที่
บ่ให้ตีตีตัวใด
ฮะ
ตีตัวใดตัวของตีเป็นบ่
บ่บ่ตีเป็น
ตีบ่เป็นเนาะ
ที่ไปถามผู้คนเอาเนี่ยให้
โอ้ผู้คนนี่ให้
ว่าไปซื้อเลขตัวใดว่าเลขที่เพิ่นเท่าใดอายุเพิ่นเท่าใดซ้ำนี่นะ
ไปได้ที่ไสเนี่ยน่ะ
อืมเจ้าว่าได้อยู่ไสหรอเนาะย่างพาน้ำไป
โอ้
คนบ้านเฮานี่ล่ะ
เด้
รู้จักฮอดซื้อ
เออว่าจะไปถามบ่
จักฮอดผู้เอาให้ท่านไปถาม
เออบ่ไปถามอยู่เนาะ
ถามเพราะว่ามามื้อเช้าบ่เห็นเพิ่น
โอ้ไปหามาแล้วบ่เห็น
อืม
เพื่อนเนาะสิ
ทั้งหอหอยกระเทียม
สีใสๆกับสีตัวผู้นี้บ่
อืม ตาม
ถ้าอันเพิ่นบอกคักๆเฮาก็ยังบ่ได้นำหมู่เนาะ
เออเอาดวงไปดวงมันแม่แนวเสียนบ่เฮาบ่มักเฮาได้เพิ่นได้ไปได้เฮาบ่มักมันก็บ่ได้คือเก่า
มักอยู่แต่ว่าหั่นเป็นจังไดล่ะ
เออ
บ่ซื้อมา
ครับ ไปตามไปสัมภาษณ์มาดูบางคนก็ตีเนี่ยสี่หนึ่งเนี่ย
เด้
งานบางคน
น้ำก็เป็นหนึ่งเนาะ
เออนางเป็นหนึ่ง
สี่หนึ่งเฮาเป็นผู้หญิงตีเป็นสี่เนาะ
ก็สองสี่หนึ่งแล้วไป
มันอาจจะพลาดได้เลย
สองหนึ่งสี่สองสี่หนึ่ง
สิบสาม อาจมันสิเป็นสิบสี่เนาะ
อืม
สิบสามสามสิบเอ็ดมันท่วมกับ
ครับ
นายก
เรียนนายกเนาะ
คนที่สามสิบเอ็ดแถมมาถือกับบ้านเลขที่ปู่มันบ่
ครับตัดไปตัดสองสี่สี่หนึ่ง
เอาแล้วแต่เด้อบอก
สองหนึ่ง
เด้อ
ครับอายุแม่เพิ่น
หกศูนย์
อายุหกสิบ
เกิดศูนย์เจ็ดอ่าเลขล่างเขาแปดศูนย์
เกิดศูนย์เจ็ดเนาะ
จ้ะ
สองห้าศูนย์เจ็ด
แมน
ไปไอ้นั่นไหม ก็จะไปอยู่
อ่ะ อ่ะ
ไปไอ้ วัดน้องแรกอยู่ที่วัด
ตามที่ผมเคยสัมผัสมามันก็เป็นมันเป็นหนึ่งเลยแม่
เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งแล้ว
บางคนมักตีเนี่ยสี่หนึ่ง
เอ๊ะ
ตามสัมผัสมาหลายๆเนี่ย นะครับ แต่ว่าเนี่ยสองตอนนะ
ว่าตีตัวไหนเนาะ
แต่ว่าแม่แม่ได้เนี่ยสองตอนเนาะ
แมน
ก็เลยตีสองสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่งสองสี่สี่หนึ่งสองหนึ่งตัดให้นะครับ
ลองเบิ่งหามัน
อายุแม่เพิ่นหกสิบปีเกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ด ฝันดีดีฝันพาน้ำกับฝันดีเด้
ใหญ่หลายอยู่
ดูหน่อยดิบ่ฝัน
เออ
เออโล่งใจคนนี่แหม่
แม่เพิ่น
ตอนนั้นฝันว่าเขาว่าได้ลูกหน่อยผู้หญิงสองคนมึงก็ออกซีซีมาบอกมึงมีปอนสื่อ
แม่
เนาะ
ข้อยก็ได้ยินแต่ไหนว่าเจ้าฝันแม่น
มานี่ก็ มาฝันว่าเฮ้ปอนกับยายแก้ว
เออ
ยายปอนบ่ได้เฮ็ดนาคือมีข้าวหลายแท้มาเทข้าวใส่ถุงปุ๋ยสิไปขายไหมซื้อรถบ้านเลขที่สองบ้านออกอีหลีบ้านเลขที่แก้วหกสอง
เออ
เอาซ่อนปักตะเกียบเป็นบ้า
ผมก็เคยได้ยินข่าวอยู่ว่าแม่เพิ่นฝันแม่นตัวใดเท่าใดอยู่ นะครับ
โดนแล้วบ่ได้ฝันน่ะ
เอานะครับหมารวยกับตีซอยแม่เพิ่นเด้อนะครับแม่เพิ่น
ตีเอาเด้อหามีสุข
แม่เพิ่นมันตีว่าเป็นเด้อนะครับเพิ่นว่า
เป็นเด้ทั้งบ่ท่านซื้อเลขจักโตเด้นี่
ครับหมารวยเคยได้ยิน
ถ้าเพิ่นได้มามื้อนั้นก็ยังเพิ่น
ผู้เฒ่า เว้าดูอยู่ว่า แต่ฝันเห็นเนี่ยเห็นหนังน่ะมันสองสี่หนึ่ง
เด้
ครับ เนื้อหนึ่งเนี่ยสี่หนึ่งเพิ่นว่า
เดียวเนาะ
แต่ว่าเนี่ยสองตอนมาแล้วก็เลยตีสองสี่หนึ่งนะครับ ตัดสองสี่สี่หนึ่งสองหนึ่ง
ปาดให้แล้วบ่เอายื่นให้ด้วยมือเด้
อายุแม่เพิ่น
ย้อนมาให้เนาะ
เกิดพ
ย้อนมาให้เฮาก็ฮับเอาถือก็บ่หลุดมือเนาะ
ครับสองห้าศูนย์เจ็ด
อืมคือฝันแปลกประหลาด
มึงครับเอาแม่
อืม
ยกไว้ทีเดียวบ่
หาสี่หนึ่งอะไรเด้อนะครับ
อัน
อยู่หันบ่
เอาว่าซั่นว่าปาดมาจังได๋ยังโยนไหมเฮาก็เอาจังซี่แล้วเนาะ
ครับเอาเลย
อืมมาที่นี่
บ่โลดมึง
เอาอีกว่าซั่นเออเอาอีก แต่ว่าตอนหน่อยก็เขาโยนมาหับเอาได้คือเก่า
อืม
อ่าสิไปถามเพิ่นอยู่เพิ่นได้เลขตัวดีบ่
มักตัวใด
คนในบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
ฝันเกี่ยวเพิ่น
มือมือเป็นหา
บ่เคยฝันเกี่ยวเราจักเทื่อนะ ฝันนอนหลายฝันหลายคือเพิ่นว่าล่ะ
เออ
มกยัง
แล้วแต่
กันหาสี่หนึ่งอะไรเนาะ
แล้วแต่ไผสิโชคสิหมานไปซะละ
มือครับตัดเป็นหาสี่หนึ่งก็ได้
บ่ข่อยบ่มีข่าว
ครับผม เอานะครับก็ฝัน
เอาก็เย็น
หมกหมู
ก็ฝันดีดี
อยู่เนาะมามาแต่เช้ามื้อเช้าพุ่นแหม
อื มถ้าดูแล้วเนาะ
ฝัน ตอนตีใดแม่
มักตีห้าคนไหม
เอาฝันย่ำขึ้นน่ะ
ตีห้าทับตี
น้ำขึ้น ว่าตีใดเนาะ
ตี
จักว่าตีไหนแล้วรวย
สี่กว่าเกือบตี
ตีใดจำว่าได้
บ่จักอืม
ห้าแล้วว่ามาก็ได้
อืม
อากูว่านั่งตีว่าคืนขึ้นมาบ่
ไปมื้อนี้วันศีลข่อยก็บ่เฮ็ดมาเขา
มาบอกสู่หมู่เที่ยงบีฟังหมู่บ้านยามแล้ว
เออเออเออครับ
บ่ได้ฝากฮอดเขาเจ้าไปวัด
เพราะว่า เมื่อเพื่อนตะเกาหนึ่งยินข่าวว่าฝันเนี่ยก็โดนวะ ผู้อยู่ทงฐานนอนทงนอนทา
บ่ได้ฝันตะลุแล้วบ่ได้ฝันตะลุแล้วฝันฝันนี่ล่ะ
เว้าเลี้ยงข่อย
เออ
จำความฝันเจ้าของบ่ได้ดอก
มันแปลกๆว่ะ
นอนทงนอนทาเนาะมันก็
ทั้งในยางลุยน้ำน้ำก็ใสดีครับ
จะฝันแม่นอยู่แล้วคนนอนทง นั่นแล้วมีโชค
ยางไปยางไปบัดไปพ่อเขาเห็ดเหนียอยู่ยังได้ยัง
น้ำ น้ำเขาก็ตีหนึ่งเลย
ปาดเนี่ยมาให้บ่คิดว่าสิซื้อยังไม่ได้เนียน
อืม
เขาน่าให้ซื้อไหม
ครับ
เอา มันสูกันอยู่นี่เรื่องฝันวัน
อืม
จักว่าสิตีตัวใดแล้วหั่นน่ะ
อืม
ตีว่าเป็นแล้ว
เดี๋ยวเห็นเลย
ตียังสีตีว่าเป็นฝันว่าได้
โอ้
ลูกน้อยในยิ่งสองคนกัน
ข่อยบอกว่า ผู้ใดก็อย่าทัก
ซี่ซี่เลยกระบางสิแล้วเนาะ
ให้ข่อยฝันบอกมาบอกเป็นตัวเลขข่อยจังตีเป็นข่อยว่าจั่งซี้
เลขอิหยังกับว่าท่านซื้อน้ำเพิ่นจักบาทจักเบียร์เด่นนี่รวย
ท่านคือน้ำแม่เนาะ
อืม
เอาก็เสียเป็นความฝันของแม่แหละ
อืมฝัน
อาจจะมีโชคก็ได้นะครับ
ฝันไปอาจมันสิมีโทษอืม
คนฝันในเนี่ยในไขได้ซีนหนึ่งมันต้องผู้ฝันดีฝันได้โชคได้เงินเด้
อืมก็ก็ว่า คันใดจังสี่เพิ่นว่าฝันดีเด้แต่ว่าจักว่าข่อยสิซื้อเลขตัวไหนยังว่าอยู่เนาะ
ฝันดีแล้วเนาะ เนี่ยคือตัวนั้นผมเลยเราก็ต้องไปกินมากหรอก
อื ม
เพราะว่าสัมผัสมาดูเด้สัมผัสมาส่วนใหญ่มันก็แม่นตัวนี้ล่ะ
จักว่าสิซื้อตัวไหนจักสิ
ตามสัมผัสล่ะหาแม่ฝันแม่นเนี่ย
ตีเนี่ยตีสิ้นจักว่าสิตีจังไดเป็นที่หนึ่งมันบ่
อืม
ตาน้ำกันหนึ่งแล้วเนาะเฮา
แม่น
น้ำกะหนึ่ง
ย่างนี่ก็เป็นซีนมันมี
ครับ
อาบน้ำกะหนึ่ง
ยิ่งย่างมันบ่
ซีนไหมเขาตี
เนื้อ
ย่างไปย่างไป
ไปซีนนะ
เนื้อกะหนึ่ง
แต่พ่อเขาปาดเนี่ยอยู่นะ
ซื้อแม่นสิบเอ็ดนั่นน่ะเพื่อน
ก็เจ็ดเจ็ดสิ
เออสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งไป
บ้านเลขที่ข่อยหนึ่งเจ็ดเจ็ดเด้อบ้านเลขที่ข่อย
วัดเท่าไหร่แม่
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดบ่
บ้านเลขที่ข่อย
อืม
เขาพาแล้ว
อืม
<laughs> นั่นก็พอก็ได้แล้ว
ลูกน้องไอ้ใส่ขี้มว่าเป็นไง
บ้านนะ
หืม
ก้าวหน้าบ่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดโอ้
มันก็บ่ก้าวแล้วขายของมือนึงกินเหล้าอยู่สามมื้อหุ่นมันสิไปก้าวหน้าจังไหน
เอาตัว
สามมือทั้งแปดมือพุ่น
เอา เอาสำหรับพี่น้องเสียงดังกันหน่อยเด้อพี่น้องนะครับอยู่ชุมชนนะครับ
จ้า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 
พี่น้องก็มาหลายหลาย
ร้านกองทุน มันจะมาขาย
ก็เป็นธรรมดา
ข่อย
ของ
นะครับ
บ่ได้อันเอาอันนั่นมา
เออ มันเป็นธรรมดาเขาสิห้ามเสียงเพิ่นว่าได้นะครับ
อืม
เลขแม่เพื่อนในวันนี้ก็ฝันนะครับ ว่าได้เนี่ย นะครับ เขาให้สองตอนนะครับ
บ่ กันบ้านตีบ่ถือก็จะว่ากันเด้อแต่ผู้ฝันก็บ่ทันซื้ออิหยังจักแนวเลย
อืม พอเลยกตีสองสี่หนึ่ง
ส่วนเวลาออกมาติดบ่ได้ว่ามันออก
ครับ เนี่ยสองตอนนะครับ
ตีคือแล้วนะ
จางบ่
ครับสองสี่หนึ่งสองสี่สี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ
เจ้าตีวางได้เพื่อน
เอาเนื้อกันนึ่งแล้วทำเอาเนื้อว่าไง
เนี่ยสองก้อนมันได้เพิ่นเอาให้
อืม
มันน่าติด
เนื้อสองกอดกับสองหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ
โยนให้เฮาอีกต่างหากนะ
มามาตาหน้าติด
เนี่ยสองก้อนตีได้ก็พอ
ก็เอามือหาเอาสีบ่ล้นไหม
มาตาหน้าตัว
มันเป็นก้อนมันก็ศูนย์อยู่แล้ว
มันจำบางอย่างจ้ะ
อืม
ปฏิโตขึ้นมาตาหน้าตัวนี้
เออ สี่กับหนึ่งมันมาอยู่แล้วหันเนื้อ
ก้อนนั่นก็ว่าสิเป็นกิโลอยู่เด้
ครับ
เพราะว่าสัตว์สี่เท้าส่วนมากเขาจะเป็นง่วงเป็น
ก้อนงามงามเนี่ย
อืม
อันอันที่สองก็เอาให้มาอีก
ควายที่เขากินกัน
ครับ
แต่ว่าบ่ใหญ่เท่ากัน
เข้าใจง่ายๆ
จะพยายาม
เอาไปศูนย์ก็ได้
เออเออ
บ่มีพ่อตัว
ฝันตีเลยตีตีนอนฝัน
ดีตัวนั้นหนึ่งสี่ศูนย์ยังก็ว่าไปเด้อ
เออ ครับ
เออ
เอานะครับ คุณพ่อแล้วก็ทีซอยนะครับ
เออ
เอาสรุปนะครับว่าแม่เพื่อนวันนี้เนี่ยฝันนะครับ เพิ่นฝันว่าได้เนี่ยนะครับสองตอนนะครับ ก็จะเอาให้
มายังก่อย
ยางพาน้ำมามรกตีให้
ไปแค่สารให้
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
เข้ม
ครับ
เอาไม้ไผ่ไปเปิดเปิดเลยสาร
สี่หัวแตกเลยเด้อ
จัดไปเลยก็เลยนะครับพอแล้วว่า
งานมันต้องปอต้องไป
ศูนย์สี่หนึ่งก็ได้นะครับสองสี่หนึ่ง
เงิน
ไม่ใช่เหรียญ
สองสี่สี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ อายุหกสิบปี เกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ด เพิ่นว่าบ้านเลขที่เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อนะครับ
เสือเนาะ
อ่าขอบคุณแม่เพื่อนหลายๆเด้อที่แบ่งปันแนวทางนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเราตีซอยเด้อมาลดตัวเลขให้นะครับถือคุณพ่อตีซอย
เขาอะไรมา
ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ
เท่าเรียนแล้วผมก็
อาจจะเป็นไปก็ได้นะครับ ถ้าเขาคนฟันได้สิ้นได้ใครได้เนี่ย
เขาหน่อย
มีโชคเนาะพอเนาะ
งานก็ออก
คนฟันแบบนี้ถ้าเขามีโชคเด้อ
ได้เนื้อ
ขาดทุน
อ่านะครับ เสียงดังแค่น้อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันอยู่ชุมชนเนาะ บอกเพิ่นค้าเพิ่นขายบอกเพิ่น โฮมกันมันก็ม่วนทั้งเสียงพี่น้องอ่าขอบคุณหลายๆครับฝากกดจับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขับรถ
เฮงๆปังๆลำๆเรื่อยๆสุขสุขคนสวัสดีครับ
วัน